แถบ Kuiper คืออะไร แถบไคเปอร์เป็นพื้นที่กว้างใหญ่นอกวงโคจรของดาวเนปจูน ซึ่งมีวัตถุน้ำแข็งจำนวนมาก รวมทั้งดาวเคราะห์แคระอย่างดาวพลูโต ตลอดจนวัตถุขนาดเล็กอย่างดาวหางและดาวเคราะห์น้อย แม้ว่าแถบไคเปอร์จะถูกตั้งสมมติฐานขึ้นเป็นครั้งแรกในทศวรรษที่ 1950 แต่จนกระทั่งถึงทศวรรษที่ 1990 จึงมีการค้นพบวัตถุในแถบไคเปอร์ชิ้นแรก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มีการค้นพบวัตถุอื่นๆ อีกจำนวนมาก และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพื้นที่อันไกลโพ้นของอวกาศก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก หนึ่งในความลึกลับที่น่าสนใจที่สุดของแถบไคเปอร์ คือต้นกำเนิดของวัตถุ นักดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่าแถบไคเปอร์เป็นเศษซากของดิสก๊าซและฝุ่นในยุคดึกดำบรรพ์ที่ล้อมรอบดวงอาทิตย์อายุน้อย ในขณะที่บางคนคิดว่ามันก่อตัวขึ้นในภายหลังในประวัติศาสตร์ของระบบสุริยะ ซึ่งอาจเป็นผลจากการอพยพของดาวเคราะห์ยักษ์ ความลึกลับอีกอย่างของแถบไคเปอร์คือวงโคจรที่แปลกประหลาดของวัตถุบางชิ้น ตัวอย่างเช่น วัตถุจำนวนหนึ่งในแถบไคเปอร์มีวงโคจรเป็นวงรีสูง ซึ่งพาวัตถุเหล่านั้นไปไกลเกินกว่าระนาบของระบบสุริยะ วัตถุเหล่านี้เรียกว่าวัตถุเดี่ยวและวงโคจรของพวกมันบ่งชี้ว่าวัตถุเหล่านี้อาจถูกรบกวนโดยแรงโน้มถ่วงของวัตถุขนาดใหญ่ที่ยังไม่ทราบในระบบสุริยะชั้นนอก แม้จะมีความลึกลับเหล่านี้ แต่นักดาราศาสตร์ก็มีความก้าวหน้าอย่างมากในการทำความเข้าใจแถบไคเปอร์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่น ยานอวกาศนิวฮอไรซันได้ทำการบินผ่านดาวพลูโตในปี 2015 และทำให้เราได้เห็นดาวเคราะห์แคระดวงนี้และดวงจันทร์ในระยะใกล้เป็นครั้งแรก นอกจากนี้หอสังเกตการณ์บนภาคพื้นดินยังคงค้นพบวัตถุในแถบไคเปอร์ใหม่ๆ และการสังเกตของพวกเขาได้ช่วยปรับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพื้นที่อันไกลโพ้นของอวกาศ ขณะที่เรายังคงไขปริศนาของแถบไคเปอร์ เรากำลังเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของระบบสุริยะของเราในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ยานอวกาศลำใหม่และหอสังเกตการณ์บนภาคพื้นดินจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภูมิภาคอวกาศอันน่าทึ่งนี้แก่เรา และเราคาดว่าจะได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับวัตถุน้ำแข็งที่ขอบระบบสุริยะของเรา การค้นพบที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในแถบไคเปอร์คือการระบุดาวเคราะห์แคระหลายดวง ซึ่งเป็นวัตถุขนาดใหญ่พอที่จะถูกทำให้กลมด้วยแรงโน้มถ่วงของพวกมันเอง แต่ยังไม่ได้หักล้างเศษซากอื่นๆที่อยู่ในวงโคจรของพวกมัน นอกจากดาวพลูโตซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกพิจารณาว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ในระบบสุริยะของเราแล้ว ปัจจุบันยังมีดาวเคราะห์แคระอีก 4 ดวงที่เป็นที่รู้จักในแถบไคเปอร์ ได้แก่ เฮาเมอา มาเกมาเก อีริส และกงกอง ดาวเคราะห์แคระแต่ละดวงมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง ตัวอย่างเช่น เฮาเมอามีรูปร่างที่ยาวมาก คล้ายกับลูกฟุตบอลที่ยืดออก ขณะที่เอริสมีขนาดใหญ่กว่าดาวพลูโตเล็กน้อย และมีวงโคจรที่เอียงมาก ซึ่งอยู่ห่างจากระนาบของระบบสุริยะ จากการศึกษาวัตถุเหล่านี้และคุณสมบัติของวัตถุเหล่านี้ นักดาราศาสตร์จะได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการก่อตัวและวิวัฒนาการของระบบสุริยะของเรา อีกแง่มุมที่น่าสนใจของแถบไคเปอร์คือการศึกษาดาวหาง ซึ่งเชื่อว่ามีต้นกำเนิดในอวกาศแถบนี้ ดาวหางประกอบด้วยส่วนผสมของน้ำแข็งและฝุ่น และวงโคจรของพวกมันสามารถพาพวกมันเดินทางไกลเพื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ เมื่อดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ น้ำแข็งของมันเริ่มกลายเป็นไอ ทำให้เกิดลักษณะโคม่าหรือหางที่สามารถมองเห็นได้จากโลก จากการศึกษาดาวหางในแถบไคเปอร์ นักดาราศาสตร์ได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะของเรา องค์ประกอบของดาวหางสามารถให้เบาะแสเกี่ยวกับสภาวะและวัสดุที่มีอยู่เมื่อระบบสุริยะก่อตัวขึ้น และวงโคจรของดาวหางสามารถเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับพลวัตของระบบสุริยะในยุคแรกเริ่มได้